2 JK สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอเก๋งมือสอง Honda แอคคอร์ดปลาวาฬ นะคะ ปลาวาฬราคาตามสภาพค่ะ 65,000 บาท ใช้เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบ ทั้งแก๊สและเบนซินนะคะ เป็นแก๊ส LPG นะคะ และเบนซิน 65,000 บาทไปเก็บงานกันเองค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ใช้งานปกติช่วงล่างก็ยังดีนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายในตามรูปนะคะ ก็มีเบาะขาดหน่อยค่ะทุกท่าน หน้าหลังเดิมๆ รถไม่เคยชนหนักค่ะ เล่มเอกสารมีครบพร้อมโอนนะคะ ตำหนิก็คือตรงนี้เลยค่ะทุกท่าน ตามรูปเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดกับผู้ขายได้นะคะ มีเบอร์โทรใส่ให้แล้ว เอาไปปั้นไปเก็บงานทำกำไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปเก็บงานเพื่อใช้นะคะ ก็คุ้มค่ะ ไม่ได้ชนหนักนะคะ แค่เบาๆเท่านั้นค่ะทุกท่าน รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะคันนี้ ลองไปดูตัวจริงกันก่อนค่ะ ไปทดลองขับกันก่อนนะคะ ไปตรวจสอบเล่มตรวจสอบเอกสารและสภาพของรถกันก่อนค่ะ โดยการนัดหมายกับผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปที่แอดใส่ไว้ให้เลยนะคะ ในเวลานี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ